And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง bomzaghi review นะครับผมก็กลับมาเจอกับผมในช่องนี้นะครับแน่นอนว่าเราก็พาทุกคนมาดูนักเตะในแพ็คใหม่นะครับรวมถึงแนวทางการอัพนะครับเปรียบเทียบค่าพลังเมื่อเทียบกับร่างเก่าๆนะครับน่าสนใจหรือไม่อย่างไรนะครับผมคลิปนี้เนี่ยพาทุกคนมาดู Showtime ก่อนนะครับ Showtime ที่ผมเปิดได้ก็คือดิโลเรนโซนะครับดูดิโลเรนโซเนี่ยจริงๆเนี่ยต้องบอกตรงๆนะครับว่าคือความรู้สึกของพวกเราเนี่ยเราคงคิดว่าตัวตัวนี้อาจจะธรรมดาไม่เก่ง หรือบางคนอาจจะบอกว่ากากด้วยซ้ำไม่อยากได้ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าถ้าย้อนไปดูจริงๆเนี่ยดิโลเรนโซเนี่ยก็จะมีการ์ดเขียวออกมา สาม ครั้งเลยนะสามร่างนะครับนั่นหมายความว่าในชีวิตจริงเนี่ยเขาก็โชว์ฟอร์มดีเหมือนกันนะครับการ์ดเขียวก็คือ Player of the Week นะครับโชว์ฟอร์มดีในแต่ละสัปดาห์ติดการ์ดเขียวมา สาม รอบเลยนะครับผมแล้วมีการ์ดพิเศษออกมาทั้งหมดเนี่ยแปดครั้งนะครับแปดครั้งรวม Showtime ร่างนี้เนี่ยเป็นร่างที่ แปด นะครับแต่นี่เป็นร่างที่มีค่าพลังสูงที่สุดนะครับตัน เก้าสิบเก้า นะครับกด auto เอ่อแต่ว่าจะปรับอะไรได้ยังไงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมร่างนี้อายุ สามสิบ ปีแล้วนะไม่น่าเชื่อนะครับสามสิบ ปีแล้วสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม นะครับแล้วก็ยืนเซนเตอร์ได้ด้วยนะเนี่ยแต่สไตล์เป็น attacking fullback หรือว่า offensive fullback เหมือนเดิมนะครับผมเอ่อชื่อเดิมนะแล้วตัว booster เนี่ยก็จะเป็น dueling นะครับเป็น booster ที่เอ่อส่วนใหญ่จะใส่ booster นี้กับกลางรับซะมากกว่าก็คือไปเพิ่มเรื่องของ defensive awareness นะครับเพิ่ม tackling เพิ่ม speed แล้วก็ stamina ความอึดนะครับ dueling นะก็เดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมทำไมต้องถอนหายใจด้วยไม่ได้ถอนหายใจครับ <laughs> เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวเปรียบเทียบกับร่างเก่าๆด้วยนะครับอันนี้มันเป็นตัว Showtime นะครับแน่นอนว่าดีกว่าร่างเก่าๆแน่นอนครับทุกคนผมมี ไอ ดี นี้ผมก็มีดีโลเรนโซร่างการ์ดเขียวอยู่ด้วยนะครับเนี่ยอ่าลงทีมหน่อยครับไหนๆก็ได้มาแล้วเปิดอัพหน่อยฮะเปิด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 ถ้าเกิดใครเปิดได้นี่คือเอามาลองใช้ดูครับผมไม่ได้เสียหายอะไรนะครับยกเว้นคุณมีแบ็คขวาที่ค่าพลังสูงกว่านี้นะครับผมตันร้อยตันร้อยบวกเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนอะไรพวกนี้ถ้าเกิดคุณมีตัวนั้นตัวแบบนั้นอยู่นะครับผมก็อาจจะมองข้ามตัวนี้ไปนะครับแต่ลองดูครับไม่มี skill พิเศษนะครับ Showtime อันนี้ไม่มี skill พิเศษนะมีแค่ตัวเดียวในแพ็คนี้ก็คือดีมาโก้นะครับมี Edge Crossing น่าจะใส่ให้ดิโลเรนโซด้วยนะถ้าเกิดว่า Edge Crossing มาอยู่กับดิโลเรนโซด้วยเนี่ยผมว่าจะเป็นตัวที่น่าสนใจขึ้นมาเลยนะครับผมกด auto นำทางไปครับปื๊บเข้าไปนะฮะยอมลองไม่ปรับก่อนนะฮะสี่สี่ แปดสี่ สี่แปดนะครับลองแบบแบบไม่ปรับก่อนนะ overall rating ได้ เก้าสิบห้า นะครับ boost สี่เนี่ยก็จะเป็น เก้าสิบเก้า นะครับปึ๊ดเข้าไปดูข้างในนะครับ เก้าสิบเก้า มียังไงบ้างมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับก็เอ่อเลี้ยงบอลครองบอลสีส้มหมดเลยดูดิออกสายแนวสมดุลนะเนี่ยสีส้มหมดเลยเกมรุกการเลี้ยงบอลครองบอลจ่ายบอลดูมันสีส้มเกินไปอะทุกคน <laughs> โดยเฉพาะ Lofted Pass เนี่ยเปิดบอลนะเจ็ดสิบหกไม่แม่นเลยนะฮะค่าพลังเยอะขนาดนี้ไม่แม่นแต่ก็ไม่ได้แบบแป๊กแป๊กอะไรมากแต่มันไม่แม่นน่ะคือปกติแบ็กสายเกมรุกนะ Offensive Wing Back Full Back แบบนี้เนี่ยจะต้องมี Lofted Pass ที่สูงกว่านี้หน่อยนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยแปดสิบเขียวหน่อยนี่ยังไม่ถึง แปดสิบ ขนาด boost แล้วนะ แต่แต่ว่าไอไอตัว booster ของเขาเนี่ยมันไม่ใช่ตัว booster passing ไง มันก็เลยมาบวก boost แค่ สอง นะครับ จาก เจ็ดสิบสี่ เป็น เจ็ดสิบหก เท่านั้นสำหรับ Lofted Pass นะครับ เราจะเพิ่มได้เปล่าเดี๋ยวดูนะฮะ อย่างน้อยๆผมว่าควรจะเพิ่มเป็นสัก แปดสิบ สีเขียวนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มตัว passing นี่แหละนะ แต่ดูจุดเด่นของเขาก่อนนะครับ สีส้มเพียบเลยฮะ เกมรับก็ไม่ใช่จุดเด่นมากนักด้วยนะครับ แต่ก็ยังดีนะ คือคือถ้าเป็นแบ็คแล้วเกมรับประมาณนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแหละ แต่ว่าไม่ได้ดีมากนะครับ Defensive Awareness นะครับผมเก้าอ่ะแปดสิบสอง เข้าปะทะบอลดีสุดนะครับ เก้าสิบ เพราะว่าอันนี้ได้ booster มาด้วยนะครับ ติด booster มาด้วย ดุดัน แปดสิบเจ็ด นะครับผม Engagement แปดสิบสี่ นะฮะ แต่ว่าจุดเด่นของ Di Lorenzo คือ speed และความอึดนะครับ speed ไป เก้าสิบหก นะได้ boost ตัว booster มาด้วยนะครับ speed ต้น แปดสิบหก นะครับ เตะแรง แปดสิบห้า jump แปดสิบสอง นะครับ แข็งแกร่ง เจ็ดสิบเก้า นะครับ balance เจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็ความอึด stamina ไป หนึ่งร้อยหนึ่ง เลย <laughs> เอามาทำไมเยอะแยะ หนึ่งร้อยหนึ่ง มันมันเวอร์วังสูงเกินไปครับ แต่ผมจะลดนิดนึงนะครับ มันได้ตัว booster มาด้วยไง ผมว่า booster ของเขาน่าจะเป็น booster passing ซะมากกว่านะครับ อืม อ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอปรับนิดนึงนะครับปึ๊บ ขอปรับนะฮะ ผมจะขอลดที่ lower body strength นะครับ เพราะว่าผมคิดว่าไอ้ stamina มันเยอะจนเกินไป มันสูงเกินความจำเป็นเกินไปนะครับ แค่ประมาณสัก เก้าสิบเก้า นี่ก็เหลือแหล่แล้วนะ ผมจะลด lower body strength นะครับ จาก สิบสี่ เหลือ สิบสามแล้วกัน แต่ว่าเพื่อให้มันคงค่าความสวยงามในการมี booster ติดมานะครับ ผมจะเอา stamina เหลือไว้ประมาณ หนึ่งร้อย นะครับ ก็จะลด lower body strength เหลือ สิบสอง นะครับปุ๊บ เดี๋ยวมันจะ boost สี่ จาก เก้าสิบหก เป็น หนึ่งร้อย นะครับ อ่า หนึ่งร้อยกำลังดีนะ เพราะว่าเลขจะได้สวยๆนะครับ ผมก็มีสักอย่างหนึ่ง หนึ่งร้อยไหนๆก็เป็นตัวพิเศษตัว Show Time ติด booster แล้วนะครับ เราจะได้ progression point ขึ้นมา แปด นะครับ ผมจะเอามาใส่นี่เลยครับ เอามาใส่ passing อย่างที่บอกไปนะครับ lofted pass เราจะทำให้มันเป็นสีเขียวอย่างน้อยๆนะครับ ผมจะได้เปิดแม่นขึ้นนะครับ เราไปใส่ passing นะครับ จาก สี่ ครับ ใส่เข้าไปปึ๊บปึ๊บสี่เป็น หก นะครับ ยังไม่พอครับ ใส่ไปอีกปึ๊บ ยังไม่พอ เจ็ด ก็ยังไม่พอครับ ใส่ไปเป็น แปด เลยครับปึ๊บ นี่ <laughs> ใส่ไปเป็น แปด ไปเลยครับแล้วเอ่อ passing ใส่ไปเป็น แปด นะครับ เราจะได้ lofted pass เป็น เจ็ดสิบแปด เดี๋ยวบวกอีก สอง ก็จะเป็น แปดสิบ ใช่ไหมเออ โอเค ก็จะเป็น แปด สี่ แปด สิบสอง สี่ แปด นะ ส่วน defending อะไรจะไม่แตะนะครับ overall rating ได้ เก้าสิบห้า เหมือนเดิมนะครับ boost สี่ก็จะเป็น เก้าสิบเก้า นะครับผม โอเค เอาแบบนี้ดีกว่านะครับ เก้าสิบเก้า เปิดเข้าไปนะครับ แล้วดูค่าพลังข้างในนะฮะ ดูอีกทีหนึ่งนะครับเปิด passing ก็เป็นสีเขียวขึ้นมาแล้วนะครับ low pass แปดสิบสาม lofted pass แปดสิบ นะครับ ในขณะที่ไอความอึดของเรานะครับ เราก็ยังคงตัวเลขสวยๆ ตัน หนึ่งร้อย ไว้อยู่นะครับผม อ่า หนึ่งร้อย นี่ก็โคตรสูงแล้วนะครับ โอเค แต่ว่าจริงๆ ก็จะลดได้อีกนะ จริงๆ ลด stamina ออกได้อีก แล้วไปใส่ เอ่อ อย่างไปใส่พวก เอ่อ ความเร็วนะครับผม ไอใส่ เอ้ย ไม่ใช่ ไอ speed ต้นอะไรพวกเนี้ย จะไปใส่ก็ได้นะ จะไปใส่ defending เพิ่มก็ได้นะ ใครจะลด stamina อีก point หนึ่งนะครับ ผมไปใส่ defending ก็ได้ ได้ เก้าสิบเก้า เหมือนกันนะครับ แต่ผมคิดว่าไหนๆก็เป็นตัว Show Time มี booster แล้ว เอาให้มีค่าพลัง หนึ่งร้อยเท่ๆไปสักอย่างหนึ่งนะ ก็ ร้อย นะครับประมาณนี้นะครับ จริงๆเนี่ยยืนเซนเตอร์ได้นะครับ นี่ยืนเซนเตอร์ก็ เก้าสิบเก้า แต่ไม่เหมาะหรอกครับ ไม่เหมาะนะฮะ แล้วก็ยืนมิดฟิลด์ฝั่งขวาตัวเนี้ยเป็นวิงแบ็กสูงนะครับ ยืนตรงเนี้ยได้เหมือนกันนะ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ ได้เหมือนกันก็ได้ เก้าสิบเก้า เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็น off style ไปนะครับ ยืนแบ็กขวานี่แหละดีที่สุดนะครับผม เสียดายน่าจะมีสกิล edge crossing ให้นะ ถ้ามี edge crossing ให้แจ่มเลยนะครับผม ส่วนสกิลนะครับก็มีสกิลมง heading สกิลทุ่ม long throw interception aerial superiority นะครับ sliding tackle captaincy fighting spirit นะครับผมแถมไม่มี pinpoint crossing ซะด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นแบ็กสายอึดเป็นเป็นแบ็กมดงานมากกว่านะดิโลเรนโซอ่ะคือวิ่งเก่งนะครับผมวิ่งขึ้นวิ่งลงนะแต่ว่าการเปิดบอลไม่ดีนะครับผมแน่นอนฮะสกิลที่จะใส่เพิ่มนะครับหนึ่ง passing ใส่เอ้ยไม่ใช่ passing pinpoint crossing ใส่เข้าไปนะครับ อันนี้ต้องใส่เลยนะครับ แล้วก็สอง man marking ครับใส่เข้าไปสกิลเกมรับเพิ่มเข้าไป man marking นะ interception มีแล้วนะสองสกิลเนี้ยสำคัญที่สุดนะครับ ใส่ไปก่อน pinpoint crossing กับ man marking นะครับ ที่เหลือตามชอบเลยครับ คุณจะใส่ blocker เพิ่มเข้าไป จะใส่ one touch pass เพิ่มเข้าไป through passing ใส่เข้าไป weighted pass ใส่เข้าไปก็ได้นะครับ แต่สกิลสองสกิลยืนหนึ่งก็คือ pinpoint crossing นะครับ กับ man marking นะฮะ เป็นสกิลที่สำคัญเลยที่ดิโลเรนโซขาดไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกับร่างอื่นให้ดูนิดนึงนะฮะ ลองเทียบกับร่างนี้นะครับจะควบกล้ำทำไม อันนี้น่าจะเป็นร่างที่สูสีที่สุดแล้วแหละนะ แต่จริงๆเนี่ยในการเปรียบเทียบหน้าจอแบบนี้เนี่ยมันจะยังไม่ได้รวม boost ด้วยนะครับ จริงๆก็ตัน เก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็ค่าพลังบางอย่างยังไม่ได้รวม boost นะครับ อย่าง defending อะไรพวกนี้ก็จริงๆมากกว่านี้นะฮะร่างซ้ายมือนะคือร่าง Showtime นะครับแต่จริงๆมากกว่านี้นะครับ อันนี้ก็ ร้อยหนึ่ง ไปแล้วนะครับเนี่ยแต่ร่างร่างพิเศษร่างร่างนี้ก็จะตัน เก้าสิบเก้า เลยนะไอ้ stamina เนี่ยครับดูแบบนี้เผินๆนี่อาจจะต่างกันไม่เยอะนะครับแต่จริงๆเนี่ยมันบวก boost เพิ่มไปเยอะเหมือนกันนะครับอันนี้เทียบกับร่างแจกฟรีนะครับฉลองแชมป์ของนาโปลีที่ได้แชมป์ซีรีอานะครับดีกว่านะฮะ Showtime ดีกว่านะครับเขาก็จะทรงประมาณนี้ดิโลเรนโซนะครับหลายคนถึงบ่นว่าโอ้โหไม่อยากได้ตัวนี้ไม่อยากได้ตัวนี้นะครับมีมากี่รอบก็ได้ตัวนี้ได้ตัวนี้ได้ตัวนี้ไม่อยากได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเป็นตัว Showtime เนี่ยเห็นได้ชัดว่ามันก็ดีกว่าร่างที่เคยมีมาอยู่นะร่างการ์ดเขียวหน่อยนะครับร่างการ์ดเขียวก็จะมีค่าพลังแปลกๆหน่อยนะมีบวกบวกเยอะๆหน่อยนะครับเนี่ยค่าพลังลูกโค้งลูกยิงอะไรพวกนี้นะฮะจะบวกเยอะหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของเกมรับ speed อะไรที่มันจำเป็นกับแบ็คเนี่ย Showtime ดีที่สุดนะครับผม Showtime ร่างใหม่ดีที่สุดนะครับโอ้ร่างนี้ stamina น้อยมาก อันนี้ก็การ์ดเขียวอีกร่างหนึ่งนะครับเนี่ยดูค่าพลังตรงนี้นะที่มันจำเป็นสำหรับแบ็คนะครับผมเนี่ยก็จะดีกว่านะฮะอึดดีกว่าด้วยนะครับ stamina ของการ์ดเขียวน้อยนะฮะคือจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าดิโลเรนโซค่าพลังเขาก็จะประมาณพอใช้ได้นะครับร่างอื่นๆนะนะถึงเป็นเหตุผลที่บางคนไม่อยากได้นะครับแต่ถ้าเป็นตัว Showtime ที่ออกมาใหม่นี้นะครับก็เรียกได้ว่าดีกว่าทุกๆร่างที่เคยมีมา แต่ก็ยังไม่ดีที่สุดสำหรับตำแหน่งแบ็คขวานะครับผมใครเปิดได้ก็ถ้ายังไม่มีตัวแบ็คอื่นที่มีค่าความสามารถดีกว่านี้นะครับก็ลองจับมาใช้ดูครับอย่างน้อยๆก็วิ่งขึ้นลงได้ตลอดทั้งเกมนะครับผมไม่หมดพลังงานได้ง่ายๆนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi review นะครับฝากกดติดตามช่องนี้ให้ด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
Seen a lot of change,
สำหรับตัวอื่นในแพ็คนี้เดี๋ยวทยอยทำให้นะครับผม
been through a lot of pain.
เนื่องจากว่าตัวนี้อาจจะมีความสนใจน้อยเมื่อเทียบกับตัวอื่นนะครับผมก็เลยทำเป็นแนวทางการอัพให้แบบนี้นะครับผมเดี๋ยวรีวิวเต็มๆก็จะเป็นตัวหลักๆที่น่าสนใจในแพ็คนี้นะครับไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
Some things are not the same as
ท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็ก รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be.